กินกาแฟฟังเสียงคลื่น สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Cafe Phuket วิวนะคะ พาพี่สาวมากินกาแฟริมทะเลค่ะ หลังจากที่กินโจ๊กร้านดีบุกแล้ว อันนี้อยู่บริเวณหาดป่าตองนะคะ เลยกระหลิมขึ้นมาหน่อยค่ะ ขับรถมานิดเดียว เลยโรงแรมคาริมานะคะ นิดเดียวพอถึงโค้งก็เจอเลยนะคะ จะมีรูปปั้นช้างอยู่ข้างหน้าเนาะ ที่นี่เห็นบอกว่าเพิ่งเปิดนะคะ เปิดได้วันที่2เองค่ะ ข้างล่างนู้นก็นั่งได้ค่ะ แต่ของเราชิลสุดละ เดินลงมา แต่ทางเดินแบบ ถ้าใส่ส้นสูงนี่ <laughs> ต้องย่องเอาทีละก้าว ทางเดินลงยากมาก เมื่อกี้มายังไม่มีเมนูเลยนะคะ เมนูยังอยู่ในมือถืออยู่เลยค่ะ ใหม่ซิงซิง เราชอบของใหม่ๆ ออเดอร์ของเราวันนี้นะคะ บูโซดา เค้ก เห็นบอกว่าเค้กที่นี่อร่อยมาก ไม่กินถือว่าผิด เลยต้องลองกินดูนะคะ